สวัสดีครับ พบกับผมนะครับพรหมเมธอาริธาน วิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Thailand นะครับ ภายในช่อง Toshiba T Solution ปันความรู้นะครับ วันนี้ก็มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเตาอบไมโครเวฟของ Toshiba มาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ โดยที่หัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับในการใช้โปรแกรมกำจัดน้ำที่ตกค้างในระบบ หรือว่า Water Removal นั่นเองนะครับ โดยในเตาอบไมโครเวฟของ Toshiba รุ่นที่เป็น High End ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ER-D300 นะครับ GD 400 LD 430 นะครับ ND 300 รวมไปจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุด TD 5000 เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราใช้โปรแกรมอบไอน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูฟังก์ชันใดที่มีการอบไอน้ำเนี่ยนะครับ มันจะมีน้ำค้างอยู่ในระบบนะครับ เราควรที่จะทำการกำจัดหรือว่าทำการ ล้างระบบนั่นเองนะครับ โดยที่ในคู่มือของทุกๆรุ่นเนี่ยก็จะระบุเอาไว้ นะครับ อาจจะ หมายเลขหน้าอาจจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่น หรือหมายเลขเมนูก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นนะครับ ผมยกตัวอย่างจากคู่มือนะครับ ในเล่มนี้นะครับเป็นคู่มือของรุ่น TD 5000 นะครับ ซึ่ง โปรแกรมที่ ระบุเอาไว้นะครับ ก็คือหลังจากที่เรามีการใช้ระบบไอน้ำเสร็จเนี่ยนะครับ ทางคู่มือก็จะระบุเอาไว้ให้เรา นะครับที่เมนูที่ 50 นะครับ ให้เรามาใช้เมนูนี้เพื่อทำการขจัดไอน้ำ หรือว่าน้ำค้างอยู่ในระบบนั่นเองนะครับ วิธีการที่ระบุเอาไว้ในคู่มือนะครับ ยังไงก็สามารถดูในคู่มือเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ในหัวข้อที่1นะครับ ก็ให้เรา ถอดกล่องนะครับ สำหรับเติมน้ำนะครับ สามารถเอากล่อง ไปเทน้ำออกได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราจะไม่ได้ใช้ในระยะเวลาอันใกล้นะครับ เราก็เอากล่องเทน้ำออกนะครับ ทำความสะอาดหรือผึ่งให้แห้งก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่2ก็ นะครับเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ เปิด ประตู1ครั้งให้หน้าจอขึ้นเลข0นะครับ แล้วก็หมุนเมนูไปทางด้านซ้ายนะครับ หรือขวาก็ได้ แต่ถ้าเราหมุนด้านซ้ายเนี่ยมันจะเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็หมุนไปที่เมนู 50 หลังจากนั้นขั้นตอนที่3 กดสตาร์ทนะครับ ให้เครื่องทำงานประมาณ2นาที แล้วก็หลังจากจบการทำงานก็จะมีเสียงเตือนนะครับ ระบบก็จะดึงน้ำที่ค้างอยู่ในท่อทั้งหมดออกมาเพื่อทำระเหยให้น้ำไม่มีการตกค้างนั่นเองนะครับ เรามาชมคลิปวิดีโอกัน อันนี้สมมุติว่าหลังจากที่เราใช้งานเสร็จนะครับมีการใช้งานระบบไอน้ำนะครับ แล้วก็เราก็ถอดปลั๊กออกนะครับแล้วก็ เก็บกล่องไอน้ำทำความสะอาดกล่องไอน้ำนะครับเทน้ำทิ้งอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องใส่เข้าไปนะครับเราก็เลือกโปรแกรมที่50นะครับดังนั้นเนี่ยในแต่ละเครื่อง ในแต่ละรุ่นเนี่ยอาจจะมีเมนูที่แตกต่างกันนะครับ หมายเลขเมนูที่แตกต่างกันนะครับก็ศึกษาในคู่มือเพิ่มเติมได้ นะครับ รุ่นตัวอย่างที่นำมาถ่ายเป็นวิดีโอจะเป็นรุ่น TD 5000 นะครับหมายเลขเมนูคือ50นะครับเราก็หมุนไปที่50กด Start นะครับเครื่องทำงานประมาณ2นาที นะครับเราก็รอให้เครื่องทำงานจนจบนะครับให้เครื่องทำงานจนจบ นะครับก็หลังจากนั้นก็แสดงว่า เมื่อครบเวลานะครับจะมีเสียงเตือนขึ้นมาเนี่ย น้ำที่เก็บอยู่ในระบบทั้งหมดตอนนี้ก็ได้ นะครับถูกกำจัดไปเรียบร้อยนะครับก็จะทำให้ในระบบเนี่ยไม่มีน้ำขังน้ำค้างอยู่นะครับลดการเกิดเชื้อราลดการเกิดกลิ่นตกค้างนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็นำกล่องกลับมาประกอบเข้าที่อีกครั้งหนึ่งดังนั้นนี่ก็เป็นขั้นตอนการ ทำความสะอาดหรือการบำรุงรักษาเตาอบไมโครเวฟให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆจากทีมงาน Toshiba T Solution ปันความรู้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ